ไป ไป
ไป ไปเลย
ไปไป ไป ไป ไป
ขึ้นพี่ด้วยต่ออีกนิดนึง
ไปไม่ไหว
รถไปไม่ได้แล้ว
เหม็นไหม้แล้วเหม็นไหม้แล้ว
โดนเหยียบ โดนเหยียบรถแห้งๆเลย
ไป ไป
ไป
ไป ไปเลย
ไปไป ไป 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 ไปไม่ไหว
รถไปไม่ได้แล้ว
เหม็นไหม้แล้วเหม็นไหม้แล้ว
โดนเหยียบ โดนเหยียบรถแห้งๆเลย
ไปแล้วครับ ตามเบ่งเล็กไปแล้วครับ ส่งเข้าแนวเขตครับ ส่งให้สุด ปกป้องทรัพย์สินของชาวบ้านครับ เป็นบ้านของทีมอาสาเราด้วย อุ้ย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  มันไหวนะไอเบี่ยงเล็กมันไหว ผมเดินมาตรงนี้เหรอ ที่เราเคยเข้าก็ตรงนี้ใช่ไหม นั่นแหละ ยังทันอยู่ครับ
มาถึงคาซ่ากินถุงพลาสติกไปเยอะอยู่
พี่ดอนช้างขี่แป๊บเดียว
ทราบครับทราบ ด้านเข้าข้างร้านส้ม
เดินแล้วเดินแล้ว มามามา ปิดถนนครับปิดถนน